สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีมิถุนนะอิทธิพลของไพ่ราชินีพระจันทร์นะเขามาอยู่ตำแหน่งใบแรกนะก็เป็นไพ่ใบใหญ่โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยเป็นเดือนที่อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ส่วนคุณสุภาพบุรุษนะคะก็ต้องระวังปัญหากับคุณสุภาพสตรีนะคะ ซึ่งก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งเรื่องงาน เรื่องการเงินเรื่องของความรัก อันนี้ก็ให้ไปปรับกัน อาจจะเป็นเดือนที่อารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงหรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามานะคะ มีเรื่องของอิทธิพลสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย อาจจะเป็นหัวหน้าอาจจะเป็นคุณพ่อ หรืออาจจะเป็นพี่ชายก็ได้นะถือว่าตำแหน่งนี้อาจจะมีเรื่องให้กังวลใจบ้าง ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะยังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน หรือยังเข้ามาทำให้เกิดความกระตือรือร้นในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นคุณแม่ อาจจะเป็นหัวหน้าอาจจะเป็นพี่สาว ถือว่าตำแหน่งนี้มีอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่ดีนะคะเข้ามาแต่เดือนนี้นะคะ ให้ระวังปัญหาเรื่องของการเงินนะหรือปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้าง โดยเฉพาะนะคะถ้าเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจจะห่างหายไปนานนะ แล้วเดือนนี้อยู่เฉยๆกลับมาเจอกัน อาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวแหละนะคะ อาจจะกลับมาเจอกันอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เราก็ต้องรอบคอบเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะ หรือคนที่ไม่จริงใจนะคะ เข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีมิถุนเองนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ อันนี้ก็ให้ไประวังเรื่องของการเงินละกัน หรือว่าในตำแหน่งนี้เรื่องของมิตรภาพนะเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องพยายามไปปรับกันนะทำให้เกิดความเข้าใจหรือเกิดการช่วยเหลือกันอย่างเต็ม 100% นะคะ ในตำแหน่งนะของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ถือว่าเป็นตำแหน่งนะที่ต้องไปปรับปรุงนะทำให้บ้านหรือร้านเกิดความสว่าง ถือว่าตัวบ้านหรือตัวร้านมีเจ้าที่นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านก็ได้ คือบางคนมีค่าเช่าบ้าน บางคนมีค่าเช่าร้าน หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุง ซ่อมแซมหรือต่อเติมไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือร้าน หรือบางคนก็เปลี่ยนผ้าม่านใหม่นะคะ หรือมีการทำให้บ้านหรือร้านเกิดความสวยงามนะคะฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง ฉะนั้นทุกเรื่องของการปรับเปลี่ยน จะต้องวางแผนการเงินให้ดี ไม่อย่างนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยจะรั่วไหลออกไปค่อนข้างมากนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้อง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ น่าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ หรือเข้ามาสนับสนุนด้านการเงิน และตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งมากๆนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็จะมีข่าวดีทั้งเรื่องของการเรียน และเรื่องของการงาน ความสำเร็จการสอบบรรจุคัดเลือกนะคะ หรือโอกาสที่ดีจะเข้ามาลูกหลานเป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วก็เข้ามาส่งเสริมดวงด้านการงานด้วย ในตำแหน่งของเพื่อนถือว่าจะได้เพื่อนดีนะคะในเรื่องการทำงานนะคะเพื่อนค่อนข้างที่จะเข้ามาสร้างไอเดียใหม่ๆหรือทำให้ธุรกิจเดินหน้าในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะถือว่าเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะต้องมองว่าคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ขยันมากๆในเรื่องของการทำงานกำลังจะเคลื่อนไหวในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกเป็นสิ่งที่ดีนะโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะก็ยังทำให้เกิดโอกาสนะคะที่เพิ่มมากขึ้นด้วยสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะการทำงานในช่วงเดือนนี้อิทธิพลของไพ่การทำงานนะเกิดขึ้นถึง2ใบถือว่างานยังค่อนข้างมากนะคะแล้วยังมีอิทธิพลของไพ่การแข่งขันนะคะหรือว่าเรื่องของการทำงานที่ต้องลงไปนะคะในเรื่องของการสร้างผลงานนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการเริ่มต้นก็ยังเข้ามาด้วยนะถือว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่มีโอกาสที่ดีมากๆพอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้วอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างคือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของผู้ร่วมหุ้นธุรกิจหรือแม้แต่การประสานงานกันหรือแม้แต่ช่วงเวลาการทำงานเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับเรื่องของการประสานงานกันด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของสถานที่ต่างๆอาจจะต้องเข้ามาให้คนที่เกิดราศีเมถุนต้องจัดการนะคะแต่ถือว่าโดยรวมแล้วนะคะปัญหาต่างๆก็ยังทำให้เกิดโอกาสที่ดีแหละแล้วก็ทำให้เรื่องของการงานนะยังประสบความสำเร็จนะคะหรือยังมีความก้าวหน้าคือในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะไม่เต็ม 100% นะคะแต่ถือว่านะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่คนที่เกิดราศีมิถุนเองเกิดความพึงพอใจนะคะ ก็ให้ไประวังนะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้หญิงแหละอันนี้ให้ไประมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยต้องมองว่ารายได้การเงินดีนะเพราะคนที่เกิดราศีมิถุนเองเนี่ย ในเรื่องของการเงินก็มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่1เหรียญเข้ามานะคะซึ่งทำให้เรื่องของโอกาสหรือรายได้ก็ค่อนข้างสดใสนะไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากการลงทุนหรือแม้แต่เรื่องของโชคลาภการเงินต่างๆนะคะหรือเข้าของมีค่านะคะก็อาจจะเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็เด่นในช่วงต้นเดือนด้วยนะคะแต่พอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้วอันนี้ต้องรอบคอบนะเพราะว่าในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านยังมีค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของการซื้อนะคะสินค้าโดยเฉพาะการซื้อเสื้อผ้าเนี่ยนะคะก็ต้องควบคุมนะในเรื่องของการซื้อหรือการจับจ่ายใช้สอยด้วยแม้จะทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลออกไปมากนะคะอย่างที่พูดไปตอนต้นถ้าเราจะปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านเราก็ต้องวางแผนให้ดีหรือบางคนก็กำลังจะจัดงานเลี้ยงนั่นแหละทำให้เรื่องของการเงินนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะฉะนั้นก็ต้องดูในเรื่องของงบประมาณให้ดีด้วยนะคะถ้าถามว่าเดือนนี้นะคะจะมีคนเข้ามาหลอกลวงด้านการเงินหรือเปล่าก็ยังเห็นนะอิทธิพลของไพ่ที่อาจจะมีคนเข้ามาทำให้เสียทรัพย์เสียเงินนะคะโดยเฉพาะคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามาทำให้เราเกิดความผิดพลาดด้านการเงินได้อันนี้คนที่เกิดราศีมิถุนก็ต้องไประวังด้วยนะคะก็ควบคุมแหละนะก็คือช่วงต้นเดือนการเงินสวยมีโชคมีลาภลงทุนได้พอเข้าไปสู่กลางเดือน ไปแล้วถึงปลายเดือนต้องรัดเข็มขัดนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องรอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายด้วยจะทำอะไรจะต่อเติมหรือจะซื้ออะไรในช่วงกลางเดือนไปก็ให้วางแผนให้ดีอย่าให้ค่าใช้จ่ายมันฟุ่มเฟือยแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ไม่ควรไปค้ำประกันนะคะแล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากบางคนนี่ไม่ได้เสียในเรื่องของการเงินนะแต่ว่ามีคนมายืมข้าวของเครื่องใช้ยืมเครื่องประดับยืมเสื้อผ้าแล้วเอาไปแล้วไม่คืนเห็นไหมมันก็จะมีเหตุให้เราต้องเสียทรัพย์นะหรือเสียในเรื่องของของมีค่าไปนะคะแล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านก็ต้องรักษาความปลอดภัยด้วยนะต้องดูแลให้ดีนะเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่เหมือนกับอาจจะมีข้าวของหายนะคะเกิดขึ้นอันนี้ก็ให้ไประวังแล้วกันส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะ ถือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะอาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันด้วยนะอาจจะเข้ามานะคะแล้วก็พัฒนากันนะคะก็มองว่าคนโสดมีเสน่ห์แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือยังก็ยังเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะต่างคนต่างก็คบกันนะเพื่อที่นะคะจะดูในเรื่องของการ คบหากันแหละหรือว่าพัฒนากันไปก่อนนะคะแล้วก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนด้วยนะคะ อันนี้คนโสดก็ต้องไปศึกษาดูนะว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีคนที่มีครอบครัว เข้ามาพัวพันด้วยหรือว่าในเรื่องของการคบหากันก็คบมากกว่า1คนนั่นแหละพอไพ่การคบซ้อนขึ้นมาหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่คนโสดนะคะอาจจะรู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นแหละ ว่าคนคนนี้เขามีคนรักหรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็มีความรู้สึก อยากเอาชนะบ้างนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่านะคะเข้าไปพัวพันนะคะกับคนที่มีคู่แล้วนะคะซึ่งถ้าถามว่ามันเกิดประโยชน์ไหมมันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกนะคะแต่ว่านะคนโสดก็จะใช้วิธีการคิดที่เหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนดีนะคะเขาเป็นคนที่ดีแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยมองเห็นเลยนะแต่นะคะในช่วงเวลาที่เขามีใครสักคนแล้วเรากลับรู้สึกว่าเขาดีกับเราเหลือเกินนะคะฉะนั้นถือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆคนโสดต้องคิดให้รอบคอบนะเรื่องของมือที่3เรื่องของการคบซ้อนหรือการเข้าไปแทรกกลางชีวิตครอบครัวคนอื่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักนะคะที่ยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันเรื่องงานเรื่องธุรกิจแต่ในช่วงเดือนนี้นะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่มือที่3นะซึ่งต้องรอบคอบนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากที่สุดอันนี้ก็ต้องไปปรับกันให้มากนะคะแล้วก็ใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยนะคะเพราะถ้าหากว่ามีเรื่องของมือที่3เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ ยังไม่รู้จักปรับกันน่ะแล้วมองว่ามันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานี่มันจะมีปัญหาในอนาคตนะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามใส่ใจกันแล้วก็ให้และรับอย่างเท่าเทียมให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะคะระหว่างสามีภรรยาทุกอย่างก็จะส่งผลดีนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะคุณสุภาพสตรีนี้ของเหลวในร่างกายนะการทำงานของไต ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนด้วยช่วงล่างมดลูกผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะ แล้วก็นะคะการทำงานของลำไส้นะคะไม่ค่อยดีอาจจะเป็นเดือนที่เราพักผ่อนน้อยด้วยฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดไขมันในเลือดน้ำหนักตัวอันนี้ต้องดูแลนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวคนที่เกิดราศีมิถุนเองนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันให้มากที่สุดเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละช่วงวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีมิถุนวันอาทิตย์นะคะถือว่าการทำงานนี่จะมีปัญหามีศัตรูแอบแฝงนะหรือมีคนเข้ามานะคะขัดขวางในเรื่องของการทำงานต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะต้องลดความขัดแย้งนะคะถ้าหากว่าไม่ควบคุมเรื่องของอารมณ์แล้วมีปัญหาการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นจะส่งผลกระทบกับเรื่องของงานทันทีเป็นเดือนที่จะถูกตรวจสอบถูก สอดแนมในเรื่องของการทำงานหรือต้องกลับไปแก้ไขอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะปัญหากับคุณสุภาพสตรีนี่ต้องระวังเลยนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะรวมถึงนะคะอาจจะมีความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ด้วยนะคะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักแต่ความรักมีอุปสรรคนะเพราะว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะเข้ามาพัวพันนะคะหรือการคบหากันครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการคบซ้อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็จะมีปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่โดยเฉพาะเรื่องของมือที่3จะเข้ามานะคะทำให้เกิดปัญหาค่อนข้างมากนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะถ้าหากอยู่ในช่วงที่กำลังจะไปทำศัลยกรรมเสริมความงามอันนี้มองว่ายังถูกโฉลกแต่ให้ระวังเรื่องของการอักเสบด้วยนะคะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะในเรื่องของการทำงานยังต้องรอบคอบนะยังต้องใส่ใจต้องเน้นในเรื่องของการบริการให้มากที่สุดนะคะเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การทำงานที่ไม่เคลื่อนไหวหรือว่ามีโอกาสที่จะถูกลดตำแหน่งนะหรือถูกปลดให้ออกจากงานนะคะส่วนคนไหนที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเรื่องของการทำงานประจำเราก็ต้องใส่ใจหรือกระตุ้นกับเรื่องของงานให้มากที่สุดคนที่กำลังจะไปลงทุนนะถ้าไม่รีบร้อนอย่าเพิ่งลงทุนนะคะโดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยอาจจะบอกว่าให้มาเป็นหุ้นให้หน่อยหรือมาเซ้งกิจการให้หน่อยอันนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะยังไม่ควรที่จะลงทุนอะไรนะคะเพราะว่าเรื่องของการเงินนี่ยังไม่ค่อยที่จะเกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ยังไม่ค่อยที่จะเกิดกำไรเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราไปลงทุนในช่วงเดือนนี้กำไรไม่เกิดมันจะขาดทุนนะคะโดยเฉพาะคนที่มีความคิดที่จะไปขายเสื้อผ้านะคะหรือว่าจะเปิดร้านนะคะขายอาหารเครื่องดื่มกาแฟเบเกอรี่อย่างเงี้ยอันนี้ควรที่จะชะลอการลงทุนไปก่อนแต่ถ้ามีความคิดว่าไม่จะลงทุนนะคะก็ต้องวางแผนในเรื่องของงบประมาณหรือการเงินให้ดีก็ต้องอดทนถึง5เดือนนะถึงจะผ่านไปได้นะคะแล้วเดือนนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเพื่อนหรือคนที่ใกล้ชิดเรานะคะหรือว่าคนใกล้ๆบ้านน่ะอาจจะเข้ามาขอยืมตังค์หน่อยนะคะหรือว่าอาจจะนะคะมีปัญหาเรื่องของค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านด้วยฉะนั้นเรื่องของการเงินอยากให้รอบคอบนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะยังไม่เด่นนะคะก็คือคนที่เข้ามา นะอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือพัฒนากันไปก่อนแต่ความสัมพันธ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวยากนะเพราะภาระค่อนข้างเยอะนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันคู่ครองคนรักจะนอกใจนะหรืออาจจะสร้างปัญหาด้านการเงินให้นะคะฉะนั้นเราต้องไปปรับกันให้มากๆคนที่เกิดวันจันทร์นี้อยากเตือนเรื่องคนที่เข้ามาบอกว่าเป็นเพื่อนเราแต่ความเป็นจริงแล้วนะคบหากันแป๊บเดียว นะคะยังไม่มีความจริงใจนะแล้วก็อยากเตือนเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีการสูญเสียเรื่องของการเงินหรือสูญเสียทรัพย์สินบางส่วนออกไปนะคะก็ห้ามค้ำประกันนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะถือว่าการทำงานนี้ยังส่งผลในด้านดีโดยเฉพาะในเรื่องของการขยายธุรกิจการร่วมหุ้นลงทุนนะคะหรือการประสานงานกันจะเกิดขึ้นการโฆษณาหรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆจะเข้ามาจะเป็นเดือนที่เราทำงานเช้ามากขึ้นหรือทำงานดึกมากขึ้นนะคะแต่ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ธุรกิจบ้างนะคะแต่ถือว่าในเรื่องของรายได้การเงินนะคะยังจะกลับเข้ามาอยู่นะเพราะว่าการงานดีนะคะรายได้การเงินก็ยังเกิดสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยนะแต่ความสัมพันธ์ยังต้องใช้เวลาพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักจะมีความหึงหวงกันหรือมีความระแวงสงสัยกันค่อนข้างมากฉะนั้นต้องไปปรับกันให้เยอะๆหรือหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะคนที่เกิดราศีมิถุนวันพุธนี่ส่งผลดีกับเรื่องงานหรือธุรกิจโดยเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน 24 ปีเนี่ยนะคะเรื่องของการเริ่มต้นนะคะเรื่องของการทำงานหรือโอกาสที่ดีจะเข้ามาหรือคนที่อายุเกิน 24 ปีนะคะลูกหลานหรือบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะคนที่เกิดวันพุธนี้ก็คือลูกหลานบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะจะเข้ามานะคะสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้ส่งผลดีมากขึ้นคนที่เกิดนะคะราศีมิถุนวันพฤหัสบดีนะคะอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่นะเข้ามาสถิตอยู่ซึ่งทำให้เดือนนี้นะคะการทำงานก็จะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะแล้วก็การประสานงานกันการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือบางคนนี่มีเรื่องของการทำงานด้านสื่อออนไลน์หรือการไลฟ์สดนะคะรวมถึงคนไหนที่มีความคิดที่จะเดินทางไปทำธุรกิจการงานนะคะนี่ก็ถือว่าจะมีข่าวดีคนที่กำลังแข่งขันประกวดต่างๆหรือไปสอบบรรจุนะคะหรือว่ารอการโปรโมทนะก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะแต่ก็เป็นเดือนที่ใช้เงินเก่งนะแต่เราต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้างนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะมีคนเข้ามาพูดคุยมากกว่า1คนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นถามว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนากันได้ไหมคือเดือนนี้มีการคบซ้อนไม่ได้คบเราคนเดียวนะคะแล้วก็ความรักที่เข้ามานี่ยังไม่ได้จริงจังอะไรนะหรือยังไม่ต้องการการผูกมัดนะคะฉันอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ถ้าเดือนนี้คู่ครองคนรักมีเรื่องของการขอแต่งงานนะคะหรือมีเรื่องของการ พาไปเที่ยวหรือไปฮันนีมูนอันนี้มองว่าถูกโฉลกแต่ถ้าเดือนนี้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นิ่งนะคะต้องระวังเรื่องของมือที่3นะคะแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้ากำลังทำเรื่องนะขอวีซ่านะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์เด่นเรื่องงานนะคะเดือนนี้ขยันมากนะคะแล้วก็นะคะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าด้วยนะงานค่อนข้างเยอะนะคะการทำงานนะคะคนไหนที่ว่างงานอยู่ให้ไปสมัครนะส่วนคนที่ทำงานประจำขอให้ขยันละกันเพราะผลงานจะค่อนข้างโดดเด่นคนที่ลงทุนทำธุรกิจก็ถือว่าสามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากการทำงานการเงินค่อนข้างดีมากๆยิ่งขยันเท่าไหร่เงินก็ยิ่งเข้านะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดพบรักจากการทำงานนะพบรักจากการติดต่องานนะคะแล้วก็ คนที่เข้ามาเป็นคนที่ขยันมากๆค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะที่ส่งผลด้านดีนะคะแล้วก็อุปถัมภ์กันเรื่องของการทำงานด้วยแต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะเรื่องของการทำงานถือว่าส่งผลดีนะคะก็เป็นเดือนที่มีความรู้สึกพึงพอใจกับเรื่องงานหรือธุรกิจหรืออาจจะเป็นเดือนที่นะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะหรือผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาให้การนะคะสนับสนุนเรื่องงานหรือธุรกิจด้วยอันนี้ถือว่างานยังส่งผลดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้ดีค่ะก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะถือว่าการเงินการทองนี่ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่นะเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือผู้ใหญ่อาจจะชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้นะคะแต่คนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนพัฒนากันไปก่อนนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรืออาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้ให้ไปตรวจสอบแต่ถ้ายังโสดถือว่าพัฒนาได้นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะคะถึงแม้คู่ครองแล้วอาจจะเจ้าชู้นะแต่ก็ยังรักครอบครัวหรือพยายามจะปรับตัวแล้วนะคะให้เป็นคู่รักที่ดีให้เป็นนะคะที่พึ่งนะคะของคุณภรรยานะคะฉะนั้นคู่ไหนที่มีปัญหากันขอให้ไปปรับกันนะคะแล้วเดือนนี้คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยควรที่จะหาเวลาไปทำบุญมากๆหน่อยนะคะโดยเฉพาะการทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ออกไปทำบุญทำนุ บำรุงพระพุทธศาสนาตามความสมควรนะคะและคนไหนที่ติดบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ให้กลับไปแก้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรออยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะก็เดือนนี้ถือว่างานก็ยังสวยแหละเงินก็ยังขึ้นแต่ตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านหรือตำแหน่งของผู้ใหญ่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะบางคนนี่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่เลยนะหรือเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยหรือเรื่องร้านค้าแต่ซื้อเสื้อเยอะเห็นไหมคะฉะนั้นในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยนะคะเราก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่ถือว่าการเงินขึ้น1เหรียญนะเดือนนี้จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของความรักนี่ไพ่ความรักก็ขึ้นนะคะแต่เพียงแต่ว่ายังมีอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนเนี่ยฉะนั้นคนโสดก็ยังต้องระวังอยู่ส่วนคนมีคู่ก็ต้องนะคะไปปรับความเข้าใจกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จ ก็คือวันพฤหัสบดีค่ะ วันศุกร์ วันพุธ วันเสาร์ วันอังคาร และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะ จะสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานยังต้องฝึกฝนเรียนรู้นะ แล้วก็ต้องฝึกอบรมงานนะคะ สร้างผลการให้มากๆหน่อย แต่ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงที่เราตั้งเป้าเอาไว้อะนะคะ 100% แหละ อาจจะได้สักประมาณ 80% นะหรือ 90% แต่ถือว่ายังส่งผลดีนะ ถ้ากำลังรอความสำเร็จเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าให้ระวังเดือนนี้จะถูกปรับในเรื่องของการเงินนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางเรื่องรถเรื่องยานพาหนะนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีคนที่จะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ หรือเข้ามาเริ่มต้นนะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับจะคบซ้อนกันมาแหละนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่นะคะ เราไม่ได้ถูกเลือกแต่เขายังตัดสินใจเลือกใครไม่ได้ คนที่เกิดราศีมิถุนเองอาจจะต้องนะคะ ตัดสินใจนะคะ แล้วปลีกตัวออกมาดีกว่า ก็จะมีโอกาสที่จะพบรักนะคะ ที่ดีแล้วก็ชัดเจนเหมือนกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีอ่ะ ถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังรักกันยังห่วงใยกันนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอาการปวดศีรษะนะ หรือว่ามีอาการตั้งแต่อักเสบตั้งแต่ทรวงอกถึงศีรษะนะ แล้วก็หัวใจความดันโรคเครียดนะ อาจจะมีปัญหานะคะ นี่ก็ให้ดูแลด้วยนะคะ ก็นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ